อยู่ที่พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมแล้วก็ที่สำคัญที่นี่เขามี signature ก็คือเจ๊แขก
อีแต่ละแน่ตอแหลต่ำตมนมก็ไม่มีไม่มียาหาผัวแล้วทานคู่นี้โดยไม่ต้องเป่าค่ะคุณพ่อทำได้หนูให้ฟรีสิบกล่องค่ะ ทานเลยค่ะ เลยค่ะ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ channel คำสิงแฟมิลี่
ทำสิ่งแฟมิลี่
วู้ วู้ในที่สุดก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วจ้า วันนี้ฉันได้ออกมาแล้ว
โอ้
ฉันจะเต้นตาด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 าวันนี้นะคะเราอยู่ที่พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม
จังหวัดจังหวัดเนี้ยคือจังหวัดที่เด็กเยอะที่สุดนะ
ทำไมอะครับ
นครปฐม
เฮ้
แน่ หาไหมล่ะ
วันนี้ก็คือเราจะมาเดินเล่นนะคะ คือที่เนี่ยเขามีงานวัดประจำปี เราก็จะมาเดินเล่นมาหาอะไรกินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เขามี signature ก็คือเจ๊แขก แต่ไม่รู้
แซ่บมาก
แต่ไม่รู้ว่าเจ๊แขกอยู่ไหม เดี๋ยวเราจะเดินมาเข้าไปดูข้างในนะคะ อยู่เหรอคะ โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้คือเอ่อสมรักคำสิงก็คืออยู่ตรงนู้นนะคะ
เขาฮอตกว่าเราอีก
เขาฮอตกว่าเราได้ไงวะ
แต่ว่าเขาร้อนกว่าเรา เรามันคนคูลๆไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อ
ชื่ออะไรคะ
เอ่อ สมรักคำสิงห์นะครับผมอืม
อ๋อมาทำอะไรที่นี่คะวันนี้
วันนี้ พาพาลูกๆมาไหว้พระนะครับ
มีลูกแล้วเหรอคะ ลูกเป็นยังไงคะรีวิวลูกหน่อย
อ๋อลูกลูกนี่ลูกหล่อลูกหล่อมากนะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ ได้สวยได้พ่อเลยครับ โดยเฉพาะลูกชายนี่หล่อเหมือนพ่อเลยครับ
แล้วลูกสาวอะคะ
ลูกสาวก็สวยเหมือนพ่อครับ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้คือโอ้ยขอบคุณค่ะ
เนี่ยเนี่ยจริงไหม
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเขามีงานเหรอโอ๊ตข้างบนอะ เหมือนเขาจะมีงานงานประจำปี คือไหว้พระอย่างเงี้ยเหรอคะ อ๋อ วันนี้วันสุดท้าย เอ้า เราจะเลี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอคะ เราจะมาไหว้พระเหรอคะเนี่ย ตายแล้ว เจ๊แขกจะรู้จักเราปะ เฮ้ยเขินอะเจอเน็ตไอดอลเขาจะรู้จักกูปะ เคยดูแต่ใน TikTok เราทำไง ตะโกนตะโกนตะโกนแข่ง อยากกินขนมครกค่ะ อยากกินขนมครกค่ะ ต้องทำยังไงอะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอจุดไฟแป๊บนึงก่อน แก๊สหมดพอดีเลยพอคนสวยมาแค่นั้นแหละ
อุ้ยกระจกนี้ใครส่องก็สวยเนาะ
อุ้ยเย็นมาก นัก
กระจกวิเศษบอกข้าถึ ใครงามเลิศในปัตภี
หน้าเราคล้ายกันมากเลยนะคะ
ใช่ไหม
จริงพี่สมรักอยู่ไหนคะ
กินแล้วค่ะ
ไหนคะคุณพ่อ
เขากินอยู่ค่ะ
ไม่ได้โม้ใช่ไหมคะ ว้ายตายแล้ว
หนูเอาเข่ามาสู้กับพี่เลยนะวันนี้
สู้ไม่ได้หรอกจ้าเพราะว่าเข่าหนูไม่ได้ตรงมาก เข่าตรงๆต้องอย่างนี้จ้า อยากลองแคะขนมครกไหมคะ
ยากค่ะ
อ่าเดี๋ยวหนูจะให้หยอดดีกว่าเดี๋ยวพี่จะให้หยอดต้องเรียกเป็นเพื่อนกันไหมเพราะหน้าคล้ายกันน่ะ
เราเป็นเพื่อนกันวันนี้
เอาจริงไหมลูกไม่เหมือนพ่อเลยกูงงมาก อุ้ยทำไมหนูสวยอย่างนี้ล่ะลูกหนูทำอะไรมาโหล อ่ะเดี๋ยวเราจะสอนหยอดขนมครกดีกว่าเนี่ยถ้าวิดีโอคุยกันตรงๆกูพร้อมจะหยอดตรงๆแล้วเนี่ยกูบอกจริง อะไรนะ
ไปงานที่พิษณุโลกค่ะ
ไม่ต้องถามค่ะไม่ต้องสาระแนค่ะถามผู้หญิงค่ะ นี่ไงที่เขาบอกว่าแม่ไม่ว่าป้าอย่าเสือกสาระแหน เดี๋ยวเราจัดการให้เธอเองเราเป็นเพื่อนเธอวันนี้
โอ้ยอยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะ
เวลาใครมาด่าเพื่อนเราอะเหรอเราจะจัดการเองเกลียดใครเพื่อนเกลียดใครกูเกลียดคนนั้นค่ะ
เอ้ย
เวลาคนอื่นมาเจ้าแฟนเพื่อนเราเราด่ามันอีอีสาระแหน่ตอแหลต่ำตมนมก็ไม่มีไม่มียาหาผัวเหรอแต่ถ้าเพื่อนเราไปชอบผัวคนอื่นมันคือความรักมึงเชื่อกูดิ เดี๋ยวหยอดตามเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหยอดให้เสร็จก่อน
โอ้ยเอาดีเอาดี
ไป
เอาจริงไหมหยอดไม่เต็มจะสวย ไม่ได้มองกูกันแล้วคราวนี้
เว้ย
โอ้ย
อีกรอบค่ะ
อีกรอบเหรอ
ให้มันล้นค่ะมันจะต้องแบบไส้ทะลัก ไอซีกูมันไม่มีมดลูกไงตอนนี้ไม่มีใครสนใจกูเลย
ล้นเลยล่ะ
แม่จะทำยังไงพอค่ะพอค่ะล้นไปค่ะ ยากระน้ำท่วมกรุงศรีแล้วค่ะ อ่ะพอนะครับรอสุกอ่ะอันนี้สุกแล้วอุ้ยเก่งมาก
โอ้ยตกลงมาก
พอมากกูเนี่ย
ว้ายคนหล่อมาแล้ว
เป็นหาอะไร สวัสดีค่ะ ชื่อแขกนะคะเป็นเพื่อนกับเบคค่ะเรียนด้วยกันที่
ไอ้
high school
แบบเอ้ยได้คุยกับคนหล่อ
แต้มบุญฉันถึงจ้า หลักไหนเต้า อะไรนะ
อยากกินฝีมือเจ๊แขก
เดี๋ยวเราฝากเบสไปให้ก็แล้วกัน เรามีอะไรอยากจะบอกตรงๆหนึ่งอย่างว่า ขนมโคกยังต้องมีคนหยอดแต่ถ้าอยากให้ตรงๆมาก่อนอะต้องทำยังไงหรอ
คนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย นี่เธอแฟนเพื่อนแฟนเพื่อน
อุ้ยดีอะเย็นแม่
แฟนเพื่อนนะ
เขาบอกว่าห้ามห้ามยุ่งกับแฟนเพื่อน
อะไรนะ
แฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเราชอบแล้วก็เลิก
เจ๊แขกพี่ตรงขอถุงหนึ่ง
ขอฮะ
ขอกินถุงหนึ่ง
กล่องค่ะพี่ตรงค่ะกล่องค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้กันดีกว่าเรามาเล่นเกมกันไหมคะ ให้พี่สมรักเล่นดิโอ๊ยพ่อเรียกพ่อหรือพี่ถ้าเรียกพี่มันแรงเหมือนผัว
ว่า
อ่ะคุณพ่อฟังนะคะ
ให้เล่นเกมอะไรคะ
เดี๋ยวคุณพ่อฟังนะ ทานคู่นี้โดยไม่ต้องเป่าค่ะคุณพ่อ
ได้อะไร
ถ้าคุณพ่อทำได้หนูให้ฟรีสิบกล่องค่ะ ร้อนนะครับร้อนเอาอันไม่ร้อนไหม
เอากินยังอันไม่ร้อน
เอาอันเอาเอาอันไม่ร้อนดีกว่ามั้งคะ พองแน่ค่ะเชื่อหนู เอาอันไม่ร้อนดีกว่าแกล้งแบบ ไม่แต่ละแน่ คนดูไม่ยอมอะค่ะพ่อมันต้องกินร้อนๆเลยอะ พ่อมันร้อนนะ
สิบกล่อง
สิบกล่องแล้วทำได้นะพ่อดูก่อนยิ่งกว่ากะ พ่อจูบแม่ไม่ได้เลยนะ มาพ่อ เป็นหาอะไรมันยังเขายังไม่ทันกินเลยตุ่มเต้นกันนะ
ไม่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 เคยเคยมีคนกินไหม
มีครับวันนี้ก็ได้ไปห้ากล่องจ้ะ แต่ว่าอาจจะทานอะไรไม่ได้หรืออาจจะอยู่โรงพยาบาลเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วนะเฮ้ย
อ่าเขาไม่ให้เป่าอ่ะ
เห็นค่ะมองอยู่ค่ะ แต่แล้วแน่
ต้องต้องกินเลยใช่ไหม
ทานเลย ทานเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
สิบกล่องสิบกล่องสิบกล่อง
ยังยังไม่ได้เคี้ยวค่ะ
เฮีย
เยอะแล้ว
เร็ว สิบกล่องสิบกล่อง
เอาจริงมั้ยหน้าตากำมัดใส่กูแล้วแหละ
สิบกล่องสิบกล่องสิบกล่อง
โอ้ยใส่น้ำของสิบกล่อง ต้องกินให้ครบทุกไส้ด้วยนะคะอ่าไส้ข้าวโพดแล้ว อันนี้จ้ะโอ้ยรางวัลของคนเก่งกูแอบเห็นคายนะ
ว้า ว
ตายกูแน่ อันนี้พ่อ
ว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ยังเด็กอยู่แต่จับมือได้ ขอบคุณมากนะครับอันนี้ครับขอบคุณมาก
add ไลน์ไว้ได้ไหมอยากเป็นเพื่อนกับเธอ
ลายกาดมาก ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะครับ
add ไลน์ไว้ได้ไหมอยากเป็นเพื่อนกับเธอ
น่ามีแต่คนอยากเป็นเพื่อนกับฉันฉันสวย
add จริง
ทำไมอ่ะฉันก็แอบได้ฉันก็ถ่ายรูปคู่กับผัวเหมือนกันแหละ ทำยังไงคะโอลิมปิกเหรียญแรกของประเทศไทยนะคะสมรักคำสิงจ้า เป็นยังไงล่ะ ความรู้นั่นหลวงพ่อกูไม่หมดแล้วใครรู้บ้าง
ไปแล้วเดี๋ยวพี่จะได้ขายของต่อขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ
อ่าทุกคนตอนนี้นะคะเขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยคือเขามีแบบให้ไหว้พระนะคะ เป็นงานวัดนะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายไหนๆเราก็มาแล้วเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระสักหน่อย ใครดังที่สุด
สมรักไง
ทำไมไม่เป็นเราอ่ะ
เพราะว่าเราอ่ะไม่ดังเราไม่เคยได้เหรียญทองแบบเขาไง
เราต้องไปแข่งแล้วแหละนี่ก็เคยได้เหรียญทองนะ
ทองอะไร
วิ่งร้อยเมตรแล้วชนะ
ไม่ได้ถามเลยนี่อันนี้ไม่ได้ถามเลย
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรหุ่นอยู่หน้าอยู่หน้าวัดนะคะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ครับครับพระพระปฐมเจดีย์ครับ
ขอขอถ่ายรูปหน่อยครับ
พระปฐมเจดีย์นะครับเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครปฐมนะครับที่เก่าแก่นะครับ เก่าแก่มาก มีมาหลายร้อยปีนะครับพระปฐมเจดีย์
ว้าวเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ เอาจะออกช่องไหมออกช่องต้องตึ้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 ง ไม่งั้นน้องไม่เดิน
คืนที่
พี่เป็นหัวหน้าหมู่ไหมพี่ไม่เดินเหมือน
อ่ะได้พี่อยู่หน้าแล้วเราตาม ตึ้ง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 เฮ้ยเราลูกน้องอะอยู่หลังดิเฮ้ยโอ้โหตึ้ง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 เอาเอาเอาต่อหลังครับตึ้ง เหมือนเลี้ยงเด็กอะพอ แม่เราเข้าปะ เพื่อนนะเพื่อนกันเราเพื่อนกัน พี่ทำบุญแล้วพี่ทำบุญแล้วเราเดินก่อนตอนนี้เราต้องเดินก่อน
เอาพี่ทำบุญ
เราพี่ทำบุญแล้ว
พี่บอกว่าผมเป็นคนภาคใต้
แรงใต้นี่ เป็นคนใต้ แรงใต้ พี่ก็เป็นคนใต้ คนใต้
โค้ถ่ายรูปกับ
ไม่ฟังอีก
ถ่ายรูปกับครูผมหน่อยดิ
ได้สิครับ
ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้ว เนี่ยละดวงของเราจะดี บารมีของเรา
สวยโตขึ้นแฟนเห็นแฟนรักเลย
ดวงนี่
ทำไมตอนเด็กน่ารัก
มีแล้วครับ
สุดยอดพวกเรามันสุดยอด ร้านนี้เปิดเพลงให้เราเต้นเลยนะ
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย แบดแซดยัง เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
เพราะว่ามาด้วย
เราก็ได้มา
ยังยังไม่ยังไม่ถ่ายเลย
อ่ะ
รีบยังเขายังไม่ถ่ายเลย
เขายังไม่บอกว่า record เอายัง เอาแล้ว
ห้าสี่สามสอง action วันนี้ก็จบนะครับวันนี้เราก็
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
ดาราปะล่ะต้องมีคำว่า action อ่ะเอาดิ
วันนี้ก็ได้มาไหว้พระสมใจนะครับมีการ ถวายสังฆทานแล้วก็รดน้ำมนต์นะครับแล้วก็ไหว้พระแล้วก็หลังจากไหว้พระแล้วก็กิจกรรมตาม relax นะฮะ relax นะครับเมื่อกี้ได้ทั้งบุญได้ความฮาด้วยครับเต้นยังไง เต้นยังไงเมื่อกี้
เอาถือไม้
เต้นยังไง
ท่าที่เขาดังใน TikTok ตอนนี้
ท่าอะไรท่าอะไร
ไป
ท่าของใคร
อ่ะเชิญคุณสมรักหนึ่งสองสามไป
กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจริงๆเนี่ยความตั้งใจของเบสอีกอย่างหนึ่งคืออยากมาเซิร์งหน้าห้านแต่ว่าที่นี่ไม่ยังไม่เจอเวทีหน้าห้านนะคะเดี๋ยวไว้ไปขอนแก่นอันน่านั่งไงนะ
ไปไปงานไหมขอนแก่นอ่ะ
ไป อยากเซิร์งหน้าห้านมากมางานวัดไม่ได้เซิร์งหน้าห้านนี่คือถือว่ามาไม่ถึงแต่ตอนนี้ถึงไงแต่แบบมันเหมือนมันมาไม่ถึงเพราะมันไม่ได้เซิร์งหน้าห้านงั้นเราก็เซิร์งปิดคลิปไปเดี๋ยวเบสไปตัดต่อ
พาไปพาไป
ไปหนึ่งสองสามแต่แต่ คนที่เขาเป็นนักแสดงเขาไม่ได้ mood นี้เขาไม่ได้มันต้องยูทูบเบอร์เท่านั้นแต่แต่แต่ แต่แต่แต่ ดาราเขาไม่ถึงไงเอาไป ไปไปตามพ่อบ๊ายบาย